สวัสดีครับ ผมนะครับชื่อนวพลนะครับพรมทองนะครับ ชื่อเล่นเรียกว่าท่านนเลิศนะครับ ตอนนี้ธุรกิจหลักๆก็จะเป็นรับเหมาก่อสร้างนะครับ ส่วนอีกธุรกิจหนึ่งก็เป็นร้านวัสดุก่อสร้าง ชื่อร้านหนึ่งสองสามโฮมเริ่มแรกจาก เริ่มจากธุรกิจรับเหมาก่อนนะ ธุรกิจรับเหมานี่เริ่มมา สิบเจ็ด ปีแล้ว ในส่วนใหญ่งานที่ทำนี่ก็จะเป็นงานรับสร้างอพาร์ตเมนต์โรงแรมนะครับ แล้วก็บ้านที่อยู่อาศัย ในตัวส่วนของตัวผมเองอะเมื่อก่อนไม่คิดจะซื้อรถบรรทุก ส่วนใหญ่จะใช้เป็นปิกอัพแล้วก็รถใช้ส่วนตัวนะครับทางบ้านอะ จะใช้ ISUZU นะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ หก คันแล้วนะครับ เป็นช่วงที่ทำรับเหมาก่อสร้าง แต่พอมาเปิดร้านวัสดุก่อสร้าง ชื่อร้าน หนึ่งสองสามโฮมนะครับ ก็เลยมันจำเป็นจะต้องใช้รถบรรทุก เหตุผลที่ใช้ FRR สองหนึ่งศูนย์ เพราะว่าข้อที่หนึ่งคือเลือกซื้อรถใหม่ เพราะว่าทางเราไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการซ่อมรถ เรื่องของการเช็ครถ เราก็เลยยกในเรื่องการดูแลรถเนี่ยให้ทางศูนย์ก็ดูแลให้ ในเบื้องต้นที่ซื้อมาคันแรกนี่จะเป็น FRR สองหนึ่งศูนย์ เป็นคันแรกนะครับ เป็นประกอบดำนะครับ เนื่องจากร้านวัสดุก่อสร้างของเราอ่ะ มันจะมีวัสดุที่ต้องใช้รถเครนสำหรับในการยก ก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกซื้อ FRR สองหนึ่งศูนย์ อีกคันหนึ่งแต่ประกอบเป็นเครนนะครับ เพื่อในการส่งสินค้าจะได้สะดวกขึ้น รถดำจะส่งพวกอิฐหินทราย แต่ในส่วนของรถเครนเราจะส่งพวกอิฐมวลเบาจำนวนเยอะๆอย่างเงี้ยส่งสินค้าการขึ้นของง่ายขึ้นเพราะเป็นกระบะเรียบเปิดข้างได้ การส่งของก็ง่ายขึ้นเพราะเปิดข้างได้สามารถยกของลงได้ง่ายขึ้น สามารถใส่ของได้ถึงสิบตันสำหรับ FRR คันนี้ถ้าใส่อิฐมวลเบาขนาดนี้จะได้ประมาณห้าเลทซึ่งน้ำหนักยังอยู่ในมาตรฐานของกรมการขนส่งทางบกอย่างเป็นปูนอย่างเงี้ยปูนพาเลทหนึ่งสี่สิบลูกเนี่ยเราสามารถจะใช้รถเครนยกลงได้ทีเดียวหนึ่งเราประหยัดแรงงานคนสองเพื่อความรวดเร็วในการส่งสินค้า ไอ้พูดตรงๆเลยนะ มันเยี่ยมมากเหยียบคันเร่งไปทีเสียงเทอร์โบวีด เสียงมัน ทุกอย่างระบบมันลงตัวครับเคยบรรทุกหนักสุดสิบตันรถยิ่งหนักยิ่งนิ่มถ้ารถเบาเจอหลุมจะกระโดดแต่ถ้าหนักนิ่มมากเทียบกับตัวที่รองลงมาสองหนึ่งศูนย์คือหนึ่งเนื่องด้วยแรงม้าที่สูงนะครับสิบตันนี่สามารถวิ่งไปได้สบายๆแล้วก็อีกอย่างสองหนึ่งศูนย์เป็นรถรอบเร็วสามารถทำงานได้เร็วขึ้นนะครับวิ่งบนทางเรียบได้เร็วขึ้นประหยัดเวลาจากวันหนึ่งการส่งสองรอบสามารถเพิ่มรอบส่งได้ ในส่วนของการบรรทุกหนักและขึ้นเนินนะครับรถ เอฟ อาร์ สองสิบ ตัวนี้ดีมากนะครับเคยใส่สิบตันขึ้นกับใช้เกียร์ต่ำอยู่แล้วแต่ขาลงขาลงมันเป็นระยะลงที่ยาวนะครับอ๋อรถคันนี้มันจะมีช็อตเบรกเพียงแค่กดปุ่มปั๊บช็อตเบรกจะทำงานนะครับแต่เบรกปุ๊บมันจะหยุดมันจะช่วยเราในการเบรกซึ่งมันเอ่อมันจะช่วยลดปัญหาเรื่องการการลงในทางลาดชันที่มันมีน้ำหนักถ่วงบนรถเพื่อรถเราชะลอตัวลงไม่เบรกแตกไม่เบรกทำงานหนักตัวนี้มันเยี่ยมมากครับช็อตเบรกสามารถปิดเปิดได้ง่ายเข้าทางโค้งคือเนื่องจากมันเป็นรถที่สูงนะครับเข้าโค้งก็เท่าที่ประสบการณ์ที่ขับมานะครับการเข้าโค้งก็ไม่มีปัญหานะครับไม่มีการเบี่ยงโค้งไม่มีการสะบัด เข้าไปถึงศูนย์ปุ๊บรปภก็จะแนะนำให้ไปจอดที่ช่องไหนนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มารับต่อนะครับว่าเรามีการนัดหมายล่วงหน้าพอเรานัดหมายล่วงหน้าเสร็จเราก็จะเข้าไปทำรายการเพื่อเช็คค่าใช้จ่ายในการซ่อมทางเจ้าหน้าที่เขาก็เยี่ยมมากนะครับเขาจะบอกหนึ่งเวลานะครับรถจะเสร็จกี่โมงค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เรามีอะไรจะเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้เราก็สามารถบอกเขาได้เวลานัดหมายแน่นอนก็คือถึงเวลาก็จะมีบริการสำหรับโทรมาให้เราไปรับรถในส่วนของศูนย์บริการนี้ก็จะมีพวกมุมกาแฟนะครับมีสถานที่พักผ่อนนะครับก็สำหรับนั่งรอแต่ถ้าเราไม่นั่งรอเราก็สามารถที่จะออกมาทำงานได้ถึงเวลาทางศูนย์เขาก็จะโทรศัพท์ให้เราไปรับรถก็เยี่ยมมากครับ ของเราก็คือร้านหนึ่งสองสามโฮมเนี่ยเราในเบื้องต้นนะครับเราเป็น partner ของดูโฮมเราจะมีวัสดุภัณฑ์มีคอนกรีตมีซีเมนต์มีสินค้าหลากหลายให้เลือกนะครับก็อยากให้ฝากร้านหนึ่งสองสามให้เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับผู้รับเหมาแล้วก็บุคคลธรรมดาที่คิดจะสร้างบ้านนะครับมา ดูได้ครับ กับครอบครัวของผมอะอีซูซุคันแรกของผมเริ่มใช้เมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วนะครับคันแรกส่วนใหญ่จะใช้เป็น ISUZU ถ้าจะรวมๆอยู่ที่อยู่ที่เก้าคันครับในส่วนตัวที่ใช้ ISUZU นะครับ ISUZU เป็นรถที่อยู่คู่กับครอบครัวผมอยู่คู่กับธุรกิจผมนะครับมี ISUZU ถึงทำให้ธุรกิจผมเจริญรุ่งเรืองมาได้จนถึงทุกวันนี้ครับ